ไปไหนดี
เนมเราต้องลงนี่ว่ะที่เราอ่ะเอ้ยเนมนะ
ไหนเนมไหน
ไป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  เร็ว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 โดดโดด
ลงไหนนู่นเหรอ กลับไปเหรอ
ทำไมครับพี่ต้ามันมีนะเนี่ยมันมีคนลงนะเนี่ย
กลัวปะล่ะ
กับพี่สองคนเลยนะ
กลัวปะล่ะ เอ้ยเอ้ยพี่เอ้ยเปลี่ยนไปบนเขาทันไหม
บนเขาก็มีหนึ่งคน
เอาไงอ่ะ เอาไงอ่ะ
ผมบนเขาบนเขาบนเขามาบนเขา
ไปเขานะ คือมีคน
เพราะว่ามัน
ผมถึงก่อนว่ะ
ลงกับเรา มีคนลงกับเราเออมีคนลงกับเราไม่สำคัญว่าแต่ถ้าเรา
กางร่มได้เร็ว
มันกลางร่มว่ะมันช้าผมบอกเลยมันช้า
landing ถึงก่อนอ่ะ เออถ้าเราถึงก่อนเราก็ได้เปรียบ หน้าบ้านฟิตฟิตว่ะ เต้เข้าไปมันทุบโอเค
เต้เก็บปืนเต้เก็บปืน ฆ่ามันปืนมีแค่นี้แหละข้างบนน่ะหมดแล้ว
ข้างนอกตีกันอยู่
ใครตีกัน
ผมตีมันตัวแตกละ เอ้าทำไมตัวแตกเลยล่ะ
สอง
คนเดียวเหรอ
มีสองคน
สองคนครับ
มีสองคน นั่นแหละเต้ขึ้นไปเอากล่องทอง
เมื่อกี้ผมยิงมันใช้24นัดยิงมันอ่ะ
ไฟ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 ว่ะ ไม่ทำไมมันไม่ดาวไอตัวที่พี่ตีเมื่อกี้ ทำไมมันตัวแตกเลย
โอ้โห
คนจริงชิบหายวาชิ ยิงทิ้งดีไหมเนี่ย
เขาเรียกว่ารอเปิดกล่องให้เว้ย
ไอ้เหี้ย คนจริงว่ะพี่โอ
ไปเร็วลงมาบ้านล่างของข้างบนมีแค่นั้นแหละ
ผมโดดตรงไปตายได้ไหม
เฮ้ยยังไม่มีคนฟาร์มยังไม่มีคนฟาร์ม
น้องเต้ใจเย็น น้องเต้มันน้อยใจ
มีคนฟาร์มเหรอ
ไม่มีไม่มีบ้านชั้นใต้ดินยังปิดอยู่
โอ้หมอกแชมป์ว่ะ
ได้ไหมทางนี้ไม่ได้ว่ะเลือดยุบแน่เลยกู เอื้อพอได้เว้ย
แต่เลยคนมีปืนนำเลย
ลงได้ไหม ลงได้ไหม
พี่ก็มีปืนแต่พี่มี
ไม่ได้
นี่สูงไปอ่ะ
snipe
สูงไปพี่ต้า เฮ้ยพี่ต้าทำเซียนว่ะ มาว่ะ ว้า
ใช่เขารู้จุดตรง
เฮ้ยมาหกมาว่ะ มาหกสร้างของกลางอากาศว่ะ นี่มันไมน์คราฟนี่ว่ะ
<laughs> หมายครับ
นี่เราอยู่ในหมอกอยู่ใช่ไหม
อืม โอ้เชี่ยแม่ง50 คน
ไม่เจอใคร
เคลียร์แต่ในบ้านผมยังไม่ได้ดูนะ
รอต่อดีกว่า มีใครบ้างไหมเนี่ย
มันฟาร์มสิ่งที่เราควรจะได้ฟาร์มไปหมดเลยว่ะ
มีคนลงอ่ะ
ไม่เป็นไร
เออ คือมันมีคนมาลงตรงนี้เฉยเลย
คิดซะว่าเราฆ่ามันแล้วเราก็ได้ของจากมันทั้งหมดจบ
มันจะเอากระสุนของเรามายิงเรานะเต้ไม่จบ
<laughs>
พี่ใจเย็น อยากขึ้นเนินนะถ้าผมมีปืนที่ดีกว่าสีขาวเนี่ย
<laughs>
ผมขาวจั๊วทั้งตัวตอนนี้
บ้านยกสูงนะมันยังปิดอยู่นะพี่ก็ขาว
นี่มีปืนยิงระเบิดม่วงว่ะมีปืนยิงระเบิดม่วงว่ะ
สไนด์อะไรเป็นสีฟ้า
บ้านนั้นไม่ใต้ดินไปบ้านไหนก่อนขวาหรือบน
บ้านยก
เดี๋ยวขวาจะเรียกว่าบ้านเลย
เออทางซ้ายมันนี่หมอกบีบแล้วนี่ว่ะไปไม่ทันแล้ว
ยังหมอกมันจะบีบภายใน1 นาทีไม่เหรอ
ลุ้นฟิตใช่ไหม อ๋อนี่
นี่ไม่มันบีบเข้ามาแล้ว
มันบีบแล้วไม่ใช่เหรอ หรือยังวะ
เอ้ย
ยัง
อ๋อเหรอ
เออมันบีบในหนึ่ง
เออยังไม่ได้บีบโอเค
ไม่บีบ
เห็นวิ่งมาชนม่วงระวังมีคนแอบนะ
ลูกซองผมพร้อม
เดี๋ยว 28อีกแล้วว่ะเฮ้ยเดินมายังไม่ค่อยจะเจอใครเท่าไหร่เลย
กระสุนหาย
เฮ้ยเรา ได้ไฟแค่ตอนมาเองนะเนี่ย
กระสุนหายกระสุนหาย
อ่า
ระวังระวัง
ครับจะไม่มีใครโอเค
airdrop อยู่ไหนวะ
ดูพี่ตาส่องดู
แม่งฟาร์มไปแล้ว เหมือนเราเดินตามหลังมันมา
ใช่เราเดินตามมันมา
airdrop อยู่ไหนอะได้ยินแต่เสียงแต่ไม่เห็นโอ้ บนเขาเต้
เขาเออเห็นละกลางเขาเลยว่ะ
เออ
มีบ้านนี้บ้านนี้บ้านนี้
ข้างหน้าเหรอ
นี่มันมีคนตี airdrop เลือดเหลือ1,000เลือดเหลือ1,114อ่ะเห็นป่ะเลือด1,140อ่ะข้างหน้า 105
เออเห็นตีทำไมกันอ๋อไม่ให้คนอื่นเก็บเหรอ
ก็ตีให้ airdrop ลงมาเร็วขึ้นไง
อ๋อ อ๋อตีจุดแล้วมันจะลงเร็ว
คือถ้า
ใช่ครับ
เรายิงบอลลูนแตกแล้วมันจะตกลงมาเลย
เฮ้ยอันนี้เคลียร์อันนี้เคลียร์รีบหน่อยรีบหน่อย
อืม กำลังตามมา
เร็ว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 
น่าจะเคลียร์ปะวะ
บอกเร็วๆมีเราสองคนอ่ะ
เอาไม่เคลียร์ไม่เคลียร์
น้องเต้ พี่ตาช้ามาก
มันมีคนฟาร์มไปแล้วทิ้งสีขาวไว้ให้ด้วยไอ้ทิ้งสีฟ้าไว้ให้ด้วย
พี่ตาอยู่ไกล อ๋อ
ทิ้งอะไรสีฟ้าให้
SMG SMG
SMG ฟ้าไป
Airdrop อยู่บนเนินนี้ใช่ไหมเนี่ย
เข้ามาออกเหรอพี่ เอาปะล่ะเอา airdrop ไหม
ไม่จะขึ้นไปดูมีคนตีอยู่ไม่ใช่เหรอมันมีคนอยู่หรือเปล่ากับดักหรือเปล่า
คนละ airdrop กันพี่โยคนละ airdrop กันพี่ต้าหมายถึง
อ๋อ
airdrop 210
โอ้ยตรงนั้นมันกลับไปไกลมากพี่จะขึ้นมาดูบนเนินเนี่ย
22คนว่ะ พี่ต้าไปเอา airdrop 210นะ
ข้างหน้ามีสะพาน
เรา ถ้าเราขึ้นไปเราจะเป็นจุดเด่นมากเลยนะ
แต่เราอยู่สูง
ก็ขึ้นไปแล้วลงมา
คนอื่นตามเรายากอยู่ถ้าเราผลักบันไดทิ้ง
ขึ้นไปแล้วลงมาได้ไหมอ่ะ
ได้
เร็ว
ไม่ไปเอาของอ่ะ
บอกเลย ตอนเปิดกล่องอะ
ทางไหนขึ้นง่ายๆนะน้องเต้จัดไปไหมครับ
เปลี่ยนปืนรอเลยเชื่อผมอาจจะมีคนขึ้น
ๆเรียบร้อยว่ะ
ผมถือ M4 อ้าวน้องเต้ไหมครับกู
จริง
สไลด์ว่ะ สร้างต่อเลย
เดี๋ยว ฮ่าฮ่ามียิงมาแล้วทางขวายิงมา
ไหนวะ
เป็นสไนไม่เห็นจุดแต่เห็นกระสุนวิ่งผ่านเมื่อกี้ มันจะขึ้นไม่ถึงแล้วนะ
สร้างบันไดคนหนึ่งผมถือสไนอยู่
โอเค รีบขึ้นมารีบขึ้นมากัน
โห
แม่งก็ขึ้นอีกยกหนึ่งว่ะ
mechanic นี้ว่ะ ใครสร้างเนี่ยโอ้โหแล้ว
พี่ ไม่รู้กด
พี่
เจอกูก็มาก่อนแหละ
สะพานตรงๆมันสร้างก็ได้นะ
ไม่ ได้ครูเว้ยสไนทอง
อะไร
เกราะพี่เอา
แจ่มว่ะ แจ่มว่ะ
ระเบิดมี ยิงก่อนวะ
พี่ต้าพี่ต้องทิ้งสไนมาอันหนึ่งว่ะ
ทางขวาเมื่อกี้มันยิงฉลับมามันน่าจะแอบหลังต้นไม้ไหนสักต้นหนึ่ง ซึ่งยังไม่เห็นมัน
ขอระเบิดขอระเบิด
เอาไปผมมีปืนยิงระเบิดอยู่
ขอ ลูกหน่อยเต้ใช้ใช่ไหม
เฮ้ยกล่องทอง กระสุนว่ะ
<laughs> อย่าเรียกตัวเองว่ากล่องทอง
แม่งกล่องทอง กล่องทองเกลือ
ลูกคืออะไรลูกเอ็มลูกสไนอะนะ
ลูก M4
ใครเอาอะไรนะ
ไม่
ลูกสไนแต่โยมีไหม
ไม่มี
อ่ะผมมี9อันเอาไป8 อันก็ได้
เพราะเราตอนนี้เราเกลืออยู่แล้วของเราแทบไม่ได้เลย
เออ
บันไดยิงทิ้งยังไงยังไม่ได้ยิงทิ้งเหรอ ยิงบันไดเราทิ้งไหมพวกมันจะได้ตามไม่ได้
ยัง โอ้เฮียแม่ง airdrop ลงไปข้างหลังเราว่ะ
แต่มันจะเรียกแขกว่ะ
เราไม่ควรอยู่บนนี้ว่ะมันเป็นเป้านิ่งเกิน
เออ ลงไปตรงนี้แต่โย
โยงเหอะ
ลงเหรอ
เฮ้ยโอ้โห94 ไปดิ
เนี่ย รอบวกคนเอา airdrop อันนี้ดีกว่า
โอเค อันนั้นน่ะนะอันตรง105นะ อ๋อมีสองทางว่ะ30กับ
ใช่
อุ้ยสกา
105
ไหน
ผมเก็บแล้ว
นึก
ที่มันเจอของดีว่ะ
เอาไปดิเอาไปดิไม่เอาอยู่แล้วสกา
เมื่อแรกทางที่เราขึ้นมาเดี๋ยวผมดูบันไดทางที่เราขึ้นมาก่อนมันตีทิ้งยัง
มีคนยิง
ทางไหนวะ
ก็ไอ้เหี้ยนั่นแหละมันมี2คนพี่เต้พี่โยพี่ต้า
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
น็อก
โดนเม็ดหนึ่งโดนเม็ดหนึ่ง เห็นป้ายิงอยู่
โอ้ย
โดนอีกเม็ดหนึ่ง
ข้างหลังเหรอไม่ใช่ข้างหลังดิ
ข้างล่างนี่แหละแต่ทางไหนบ้างไม่รู้
ยิงล่วงไปแล้วนะ
มีน็อกไปแล้วคนหนึ่งอ่ะ
ยิงล่วงไปแล้วนะ
มึงทำกำบังใช่ไหม
มันโดนซ้ำ น็อก มันโดนยิงจากไหนอ่ะ จากบนเขาอีกฝั่งอ่ะ ใช่ป่าวะ
ตอนนี้เราคุมมันก่อน
พี่ยิง sniper ใส่เพื่อนมันตาย
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันมีคนอื่นอีกระวัง
เฮ้ย
มีคนแจม
คนอื่นยิง ใครยิงเราเนี่ย
ใช่ไงมีคนอื่นอีก
ด้านขวาเว้ยผมเห็นนั่นน่ะ
ไหนตรงไหน
เนิน นั่นบนเนิน120ระหว่าง121ระหว่าง120กับ 105
เห็นแล้วเห็นแล้วบนต้นไม้ต้นสนไกลๆนู่นเลยอ่ะ
เฮ้ยมีคนยิงพี่ซ้ายมือ
ชิบหายแล้วกลายเป็นเราโดนล้อมเหรอวะเนี่ย
พี่โอถอยมาพี่โอถอยมา จ้าขึ้นมา
พี่ต้ากลับขึ้นมาทันไหม
โอเคสร้างให้หน่อย
กลับมาก่อน
เราต้องยิงสู้กับ105ว่ะพี่
กันไว้กันไว้ให้หน่อย
กันแล้วนะกันเท่านี้แหละระวังหัวมันด้วยนะมันเต้ดูทางนู้นอยู่ใช่ไหมไอ้ข้างล่างนี่สรุปว่ามันยังไงกันมีกี่ตัวมันยังแอบอยู่ใช่ไหม
แอบอยู่
น่าเห็นแล้วเห็นแล้วออกมาแล้วพี่ต้าระวัง
โอ้สร้างไม้กันพอดี
ยิง ไม้ ไม้มันอยู่ของมันเฉยๆ
โอ้โห
ส่งไปชาร์จแม่งเลยดีไหมเนี่ยเสียเวลาไปอย่างนี้
โอ้ยผมกระสุนหมดแล้วว่ะ
นั่นไง
สไนเหลือ9 เม็ดเต้สู้กับมันอยู่ใช่ไหม
105
ข้างล่างสร้างอีกแล้ว เพิ่งเอาอีกลูกหนึ่งหมดละ
ออกมาให้สัตว์
พี่ต้าจะเล็งทีนี้ไหมแต่ผมจะลงไปนะเล็งไว้นะ
ผมจะลงไปนะ
ไหนไหนไหน
ทางซ้ายเนี่ยผมลงมาชาร์จทางซ้ายอยู่
105
เฮ้ยมีคนสร้างขึ้นมาสร้างขึ้นมา
โอ้ยเหี้ย RPG มาเลย โอ้โหยิงแม่งมัน RPG อ่ะนั่นไง เรียบร้อย
เต้เต้อีกเม็ดเดียว
ใต้บันไดใต้บันได ดาวแค่ดาว
ยิงเพื่อนมันก่อน ยิงเพื่อนมันก่อน นั่นแหละ
ซ้ำมาข้างหน้านั่นแหละเอามาให้ตัวแตกสวย
นั่นแหละ
พี่ดูหน้าให้พี่นอนอยู่เนี่ย
เต้กินขวดเลยมันกินแค่3 วิ
มีทางไหนมีกลัวว่าข้างหลัง นี่แหละที่เราต้องระวังกันเราอยู่นานๆแล้วข้างหลังมันเข้า
เต้แท็กแขวดพี่เอาไปเล่นไปลงไปหาข้างล่างนะไป
เอ๊ นอนอยู่ ดูให้ข้างหลังยังไม่เห็น มองปี
เราหลบหยบไปข้างล่างได้
พี่เอาไอ้นี่เอง RPG เอง
มีลูกเหรอตะโย
น่าจะพอมีอยู่สไนทองไม่มีว่ะลูกศูนย์น้องเต้มีลูก RPG ไหม
มีครับ10 อัน
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
ข้างบน เอ้ยหุงซ้ายสองตัว
มันยิง
สองตัวซ้ายสองตัว
มันสองตีนะ
แม่ง เหงานะเราสร้างไปอย่างเดียวเมื่อกี้
ไปไหนเดียวโหกลางโคตร
โคตรกลางว่ะ
อีซี่กรุ๊ปนะ
ได้ อยากซีวิววอลก็จัดไป
บ้านเยอะดี
นั่นแหละคนก็ตามจำนวนบ้านไปเยอะ
แต่3 คนถ้าเราชนะนี่
บ้านเยอะดี
ผมเลยว่าของฟูอ่ะ
ดีเจนอะดีแบบ I am Legend นะรู้จักปะ
ใช่ที่มัน
<laughs>
เป็นมีหมาตัวหนึ่งเดินตามมันใช่ไหม
มีหมาตัวหนึ่ง มีหมาตัวหนึ่ง
ตอนจบไอ้ใครนะพระเอกมันชื่ออะไรนะ
วิลสมิธ
เออวิลสมิธก็
พี่เป็นวิลสมิธเต้เป็นหมาก็ได้นะ
ระเบิด เดี๋ยว
<laughs>
ถ้าพี่เป็นวิลสมิธตอนจบพี่จะระเบิดตัวเองตายไม่ใช่เหรอ
มันมีตอนจบสองแบบไปอ่านมายัง
ยังผมดูแต่หนังก็ผมดูในหนังมาที่พระเอกมันยอมแบบยอมเสียสละคนเดียว แล้วก็ ตายไปให้ทุกคนเข้าไปอยู่ในหลุมหลบภัยใช่ไหมจบแบบในหนังอ่ะ
เอา เอาสูตรยาไปให้ ให้นายเอกชื่อเรียกว่านายเอกดีกว่าวะ
มันแค่คุยวิทยุกันอย่างเดียวนี่ใช่ไหม มีใครไหม
พี่ต้องลงกับเต้แล้ววะมีลงบ้านหลังแรกคนหนึ่ง
กูลงไหนดีวะเนี่ย กูลงบ้านเทาแล้วเว้ยบ้านเทามีคนมาแจมกูอีก มามึงอยากมามึงเข้ามาเลย
ถ้าลงไปหาปืนก่อนวะ
เดี๋ยวให้กูเจอปืนก่อนนะมึงเสร็จละ
ปลอดภัย
โอ้โหไม่มีกล่องทองว่ะ รีวอลเวอร์ว่ะ พี่ต้ามีปืนยัง
มีแล้ว
ไปช่วยพี่โยก่อนไป
ไม่พี่ปลอดภัยดูแลตัวเอง
นั่นไง
มันยิงกันอยู่
กันเถอะ พี่มีลูกซองเออ
ใครยิงใคร มันยิงกันใช่ไหมมันยิงกันเองใช่ไหม
แจมว่ะ ใช่
พี่มีลูกซองแล้วพี่อยู่ในบ้านบอกเลยว่า
อยากแจมว่ะ
มาได้ทุกคนน่ะจังหวะนี้ ลูกซองไอสัตว์บ้านหลังนี้มีแต่ลูกซองชิบหาย
พี่ต้ามันยิงน้อง
ให้ออกมาช่วยไหม อยู่กันไกลพี่ไหมอ่ะ
อุ้ย
ขอมองหน้าต่างกันวะ
เหลือหนึ่ง เหลือหนึ่งอุ้ย
เอ้าน้องเต้กูโดนยิงล้ม
โดนทะลุสังกะสีไม่เป็นไรปลอดภัยอยู่
เออ
ต้าโดนยิงล้ม
พี่ไม่ปลอดภัยแล้วสกาม่วงกู
ต้าตัวแตก
หลายตี้เกินไอ้เหี้ย
พี่โย กิฟอัพไป
มันอยู่คนละตี้ด้วยนะ
แม่งหลายตี้มาก
สกามึงก็ยิงนิ่งไปแล้วเฉียวซ้ายเฉียวขวาเลยชิบหาย
มันลงตรงไหน
มันเลยไปหลังบาสมันลงบ้านมันลงบ้านมันเข้าบ้านมันเข้าบ้าน ในบ้านมีปืนไหม
มีปืนมีปืน
ข้างหน้าแม่งใส่กันแล้วเราไม่เจอปืนด้วย
ตะโยหลัง ตะโยข้างหลังตะโยข้างหลัง
ผมเห็นแล้วผมกำลังจะหนี ผมหนีนะผมไม่มีปืนนะในบ้านมีตัวหนึ่ง ในบ้านมีปืนนั่งแอบอยู่ตัวหนึ่งนั่นแหน่นั่นแหน่
ผมไฟกับไอ้นี่ข้างหน้าบ้านอยู่
ผมแอบขึ้นบนบ้านแล้วอ่ะ ผมไม่อยู่แล้ว เฮ้ยมีปืนได้ป้องกันตัวแล้วเว้ย หน้าบ้านอยู่ใช่ไหมผมนี่เดี๋ยวผมมาหาทางเข้าบ้านเอาล้มซะงั้น
อุ้ย เชี่ยสองคน
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ตะโยได้ปืนทองปืนม่วงว่ะตะโยมาอยู่ข้างล่าง
ม่วงว่ะ เฮ้ยข้างล่างมึงก็เอาเหรอใจเย็นพวก
ตะโยอยู่ข้างล่างรีบวิ่งมาชุบผมก่อน
ในบ้านอยู่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
หมดหรือยังอะกลัวเหลือเกิน ชุบกันนะ นั่นไงล่ะ
มีคนวิ่งขึ้นมาตะโย
แม่งเอ้ยไหวเหลือเกินนะพวกมึง <laughs> ว่าแล้วเชียว
แต่มันเป็นตี้ละสองคนสามคนนะไม่ใช่ตี้ใหญ่ตรงที่แบบเนี้ย
เหมือนกัน มึงมาสู้อะไรกันบนเขาเนี่ยเซ็งว่ะ ผมกำลังจะทุบหลังคา คนเดียว
เอ้าโดนระเบิดตัวเอง
มันอยู่ไหน
มันโดนระเบิดผมตายไปแล้วตะโย
ตายเลยใช่ไหม
ใช่
โอเค
การพีชีพนี้
<laughs>
<laughs> มันคานอยู่หน้าผมเนี่ย
อะไรวะ
หลังหลังหลังยิงมันก่อน
อ้าวอ๋อ
นั่นน่ะ
มึงมีเพื่อนใช่ไหม อะไรวะ พีชีพยัดระเบิดใส่เลยว่ะ